วิธีเพิ่มรสรักให้หวานฉ่ำวันนี้นะคะ คุณแม่ก็มีเรื่องสยิวกิ้วนะมาฝากลูกสาวของคุณแม่อีกแล้วนะคะ คุณแม่มีเทคนิคในการร่วมรักยังไง ให้มันเพิ่มรสรักเข้าไปอีกนะคะอ่ะอันดับแรกวิธีแรกนะลูกก็คือกลิ่นค่ะ เรื่องกลิ่นเนี่ยมีความสำคัญมากเลย เพราะว่าถ้าผู้หญิงตัวหอมนะคะ ผมหอมนะคะ แล้วก็กลิ่นแบบเย้ายวนเนี่ยมันก็ทำให้ผู้ชายเนี่ยเขาก็อยากมาซุกเขาก็อยากมาอยู่ใกล้เขาก็อยากคลอเคลียนะคะ ดังนั้นก่อนที่จะมีความสัมพันธ์นะแม่แนะนำเลยว่าหนูหยดน้ำหอมไปก่อนนะคะอ่ะสำหรับคุณแม่เนี่ยคุณแม่ก็ใช้น้ำหอมตัวนี้แหละนะคะ เป็นน้ำหอมที่คุณแม่นำเข้ามาจากเกาหลี ซึ่งมันหอมมากลูกก่อนที่จะซี่นะคะ อันนี้เฉพาะอันนี้เลยนะ คุณแม่ก็จะหยดที่ตรงนี้ลูกที่จุดชีพจรแล้วก็กกหู และสำหรับตัวนี้โดยเฉพาะนะลูกหยดเข้าไปที่กางเกงในนะคะ แม่ confirm เลยว่ายังไงอ่ะหนูก็ได้มากกว่า1รอบแน่นอน ต่อมาเทคนิคที่2ค่ะก็คือลมหายใจค่ะ บางคนนะลูกนะคะลูกสาวของคุณแม่เนี่ยใช้วิธีการจูบวิธีการหอม ซึ่งการจูบการหอมมันก็ได้ระดับหนึ่งแต่ถ้าอยากให้สยิวขึ้นไปอีกนะลูก แม่แนะนำเลยให้เราเนี่ยหายใจรดเขาโดยเฉพาะที่หน้าท้องแล้วก็ที่ใบหูนะลูก หายใจเบาๆนะคะ เวลาที่เราแบบหายใจเบาๆแล้วลมหายใจอุ่นๆของเราอ่ะมันจะไปสัมผัสกับหน้าท้องของผู้ชาย ลมหายใจอุ่นๆของเรามันจะไปสัมผัสกับกกหูของผู้ชาย แล้วแม่ confirm เลยลูก ถ้าใครไม่เคยทำนะลูก มันจะเพิ่มรสรักเข้าไปอีกระดับหนึ่ง ต่อมาข้อที่3ลูกคือการจิก การข่วน การบีบนะคะ หลังของเขาเวลาที่เขาเนี่ยอยู่บนตัวเรานะลูกนะคะ เวลาที่เราใช้เล็บจิกเนี่ยมันจะมีความซาดิสนิดนึง แต่ไม่ต้องจิกให้เลือดออกหรือแบบจิกให้แบบขนาดนั้นนะลูกนะคะ ดูเล็บเราด้วยว่าเล็บเราเนี่ยยาวไหมนะคะ ใช้วิธีการข่วนนิดนึง หรือว่าแบบใช้เล็บจิกนิดนึงอ่ะ มันจะทำให้รสรักครั้งเนี้ย การร่วมรักครั้งเนี้ยมันแบบแซ่บขึ้น แซ่บมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ระหว่างที่เขาอยู่ข้างบนมีกิจกรรมอยู่ก็จิกเลยลูกนะคะ บีบ เอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้นะคะ แม่ confirm เลยว่าการร่วมรักของหนูเนี่ยมันจะฟินมากขึ้นกว่าเดิม